เมื่อไหร่ปุ๊บ ขีดต้องโผล่ทันทีพี่เนี่ยขีดหนึ่งขีดเนี่ยขีดเล็กๆอีกหนึ่งขีด เนี่ยหามุมไฟดีๆนี่อีกหนึ่งขีดข้างบนนี้อีกหนึ่งขีดเห็นไหมมันจะต้องมีขีดแบบนี้ทุกองค์นะครับ อ่ะ พี่พัฒนา กิ่งฟ้าลั่นเท่าไหร่ ถ้ากิ่งตัวนี้เนื้อนวะนะครับราคาหน้าวัดขายอยู่องค์ละ 2,500 ผมขายแค่ 2,000 นะเมื่อวานขายได้10กว่าองค์วันนี้ยังให้ราคาเมื่อวานครับนะราคาวันเกิดแม่ผมครับตัวนี้นะครับเป็นกิ่งพิมพ์เล็กอ่ะให้ดูก่อน นะเดี๋ยวให้ดูก่อนพระสร้างน้อยๆอย่างเงี้ยปี63พี่หาจากไหน พระกิ่งรุ่นอิติสุขโตเนื้อนวะโลหะพิเศษชั้นครูเททองหล่อแบบโบราณณมณฑลพิธีปี 2552 พระรุ่นนี้สร้างตั้งแต่ปี 52 พิเศษฐานเงิน 99.99% นะตัวนี้เป็นฐานเงินรอยมือรอยเท้า ตัวนี้เปิดอยู่ 4,200 พี่ผมขายในกลุ่มองค์ละ 7,500 ครับขายได้ตลอด เลข 323 นะตัวนี้เอา 4,200 แต่ถ้าเป็นกิ่งตัวนี้เป็นกิ่งนวะพิมพ์ใหญ่เอา 2,000 พอหน้าวัดขายอยู่ 2,500 ผมจะไม่ขาดทุนเยอะไปกว่านี้ พระกิ่งอิติสุขโตเนื้อนวะโลหะชั้นครู เททองหล่อแบบโบราณนะมณฑลพิธีปี 52 เนื้อนวะปี 63 ตัวนี้เป็นกิ่งพิมพ์ใหญ่เอาองค์ละ 2,000 บาท หน้าวัด 2,500 ครับคนแย่งกันคว้าเลยพี่พระปี 63 ปีลึก นะกิ่งนวะอิติสุขโตปี 63 แล้วพระลงหนังสือนะ ไม่ต้องเชื่อใจผมครับเดี๋ยวรอสิ้นเดือนนี้พี่จะรู้ว่าผมจะพูดจริงหรือพูดตอแหลครับ นะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้หนังสือที่วัดเสร็จนะครับนะเล่มละ1,000 กว่าบาทครับนะเดี๋ยวพี่เตรียมดูได้เลยครับพอคนซื้อหนังสือมาปุ๊บคนเห็นพระในหนังสือคนต้องมาเก็บตามเก็บพระที่ลงหนังสือครับ นะ ราคาเท่าไหร่ครับ รุ่นไหนพี่ กิ่งนวะ 1,800 นะโอ้ไม่ไหวเลยพี่ ผมขายในกลุ่มอยู่ 4,500 ครับนะนี่ผมให้ราคาวันเกิด 2,000 พี่ไม่ต้องเชื่อผมนะพี่ไม่ต้องเชื่อผมนะพระพวกเนี้ยพระที่ลงหนังสือทุกอย่างเนี่ยพี่เนี่ยพี่ดูนะพี่ไม่ต้องเชื่อผมนะเนี่ยพระพวกเนี้ยลงหนังสือทุกอย่างครับพี่เชื่อผมไหมว่าคนที่วัดอ่ะ เขาขายหมดหน้าตู้วัดเขาทักมาหาผมบอกขอดึงของหน่อย ขอดึงของหน่อยที่วัดไม่พอจะขาย ถ้าผมพูดโกหกตรงนี้นะพี่คนที่วัดทักมาขอของบอกหน้าตู้วัดไม่มีของจะขาย ผมยังไม่ให้เขาเลยผมเลือกที่จะปฏิเสธหน้าวัดแต่มานั่งขายหน้าไลฟ์เพื่ออะไรพี่ทั้งที่ราคาเขาให้ดีกว่านี้ด้วยเนี่ยองค์เนี่ยหน้าวัดขายองค์ละ 1,300 ผมขาย780 บาทเพราะราคาจอง900ราคาจอง899พระลงหนังสือเหรียญลายมือรับทรัพย์ เพื่ออะไรยังงงอยู่เลยนะจริงๆผมตัดสินใจให้เขาไปเลยก็ได้ครับแต่ถ้าผมให้เขาผมจะไม่มีขาย ปิดกิ่ง3นวะ แป๊บนึงนะพี่ อันนี้พัฒนาพงศ์1องค์นะครับกิ่งนวะ 2,000 ส่วนพี่คนนี้พี่ไทเกอร์ฟุกพี่ไทเกอร์ครับ กิ่งนวะ ตัวนี้ใช่ไหมพี่นวะพิมพ์ใหญ่ใช่ไหม ผมขายในกลุ่ม 4,500 ผมขายได้ทุกวัน ถามว่าทำไมมึงไม่เอาไปขายในกลุ่มวะ คือมันเป็นพระผมพี่ผมจะขาย 4,000 2,000 500 200 ผมขายได้หมดแต่ผมอยากแบ่งเนี่ย 2,000 พอหน้าวัด 2,500 ครับ ตัวไหนพี่ตัวนี้ 2,000 ตัวนี้ 4,200 ตัวนี้เป็นกิ่งฟ้าลั่นครับเนื้อขอมพี่ ตัวนี้เป็นกิ่งฟ้าลั่นครับเป็นเนื้อสำริดพันปีเขาจะเรียกกันว่าเนื้อขอมโบราณเนื้อสำริดพันปี ล้วนๆเททองหล่อโบราณโดยใช้โลหะอายุพันปีล้วนๆพวกนี้เป็นเนื้อขอมราคาในกลุ่มโอ้โหอย่าไปพูดเลยอย่าไปพูดเลยพี่ถ้าคนรู้จักจะรู้ราคาดีครับ อ่ะพี่ไทเกอร์ครับปิด3องค์ องค์ละ 2,000 อ่ะไป เลขโค้ดพี่ไปดูเอาเองนะ ไอ้ฟูปิดนั่งเมฆ1คู่600อ่ะ600อ่ะ เนี่ย ตัวนี้มันแพงครับสร้างน้อยถ้าเป็นกิ่งตัวนี้สร้างแค่220องค์ในโลกครับนะ ถ้าเป็นตัวนี้สร้าง500เท่าไหร่500กว่าองค์ ฟ้าลั่นราคา ฟ้าลั่นถ้าเป็นตัวนี้เป็นเนื้อนวะ ในกลุ่มขายกันอยู่ 4,500 ถึง 5,500 อยู่ที่เลขโค้ด นะฟ้าลั่นเนื้อนวะปี63พระลงหนังสือ ฟ้าลั่นเนื้อนวะปี63พระลงหนังสือ แป๊บนึงนะพี่ผมขอหยิบนั่งเมฆให้พี่ น
นนรัตน์
นรัตน์อ่ะพี่ นะถ้าเป็นตัวนี้ผมขอราคาไวๆนะนั่งเมฆเท่าไหร่นั่งเมฆคู่ละ600อันเนี้ย เขาขายกัน 4,000 กว่าบาทอะพี่จะให้ผมขายเท่าไหร่วันเนี้ย แล้วมันสร้างน้อยอะพี่ เลขโค้ด312โอ้โหเลขโค้ดแบบนี้หลวงปู่มหาหิน นะ ผมให้ราคาแค่วันนี้นะแค่วันนี้นะพี่ถ้าไม่มีก็ผ่านก่อนนะครับผมให้แค่วันนี้
พี่ศักรินหนึ่งคู่
ไอ้เหี้ย
ไม่
ผมขอ 2,700 บาท ผมขอ 2,700 บาทนะตัวนี้นะไม่ใช่เนื้อขอมนะเพราะถ้าเนื้อขอมมัน 8,000 กว่าบาทเกือบหมื่นแล้วพี่เนื้อขอมเนี่ยขอเก็บไว้ก่อนเนื้อขอม 2,700 บาทเดี๋ยวผมไล่นั่งเมฆแป๊บ
พี่ศักรินหนึ่งคู่ ขาวแดง
พี่ศักรินหนึ่งคู่ นวะนะพี่ปี63ของดีปีลึกนะครับสร้างน้อยครับ500องค์ได้มั้ง
ปิด2,700
นั่งเมฆหนึ่งคู่พี่ศักริน นั่งเมฆถ้าซื้อไปเก๊เอาคืนมานี่ครับ พี่พัทรพงษ์เพิ่มนั่งเมฆหนึ่งคู่ครับ อ่ะ ไม่ลงนะ
ไม่ลง
พี่เขาปิดกิ่งด้วยนะ
นี่ไงใช่ไหม2,000อ่ะ
2,800 2,000 มา พี่ณัฐพล นั่งเมฆขาว3นะของแท้ดูยังไงผมบอกแล้วนะพี่นะอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับนะพี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ผมอาจจะเป็นแค่เด็กกะโหลกกะลาที่พูดหน้าไลฟ์ครับไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับแต่ลองไปดูครับถ้าไม่เชื่อผมมันจะมี Lazada ขายอยู่องค์ละ150ไปซื้อมาดูครับแล้วเอามาเทียบกับองค์แท้ครับมันเป็นยังไงพี่ ปิด 2,700 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีอยู่5องค์เดี๋ยวให้เลือกเลขพี่รอแป๊บ นั่งเมฆหนึ่งคู่ครับพี่อะไรวะเนี่ย พี่ ออลี่ฮอลครับกูอ่านไม่ออกจะเป็ด แล้วกิ่งขอมเท่าไหร่ อ่ะไม่ต้องเลือกเลขดีกว่าพี่มันจะได้เป็นอันแบบว่า อ่ะ
พี่สี
ไม่ต้องเลือกเลขดีกว่าพี่มันจะได้แบบ
โอเล่ฮอ
นะ
หนึ่งคู่
ครับมันจะได้เป็นการเนี่ยเลข312เลขแบบเนี้ย พระเลขสวยๆอย่างนี้ อันนี้ของพี่ 2,700
เขาปิดสององค์นะครับ
ไม่ใช่คนนี้ดิ
อ๋อพี่พัฒนะอันนี้ใช่ไหม
2,700 เขียนเลยดิ
นี่ไงมันมี แยกแล้วมันไม่พอ มัน7นะ
อ่ะ แล้วก็พี่คนนี้ ปิด 2,700/2 เหมือนผมไม่รู้นะว่าพี่ได้เลขโค้ดอะไรบ้างนะครับนะไปดูเลขโค้ดเอาแล้วกัน โอ้โหเฮ้ย พ่ออะไร หลวงปู่มหาศิลาครับอ่ะองค์ละ 2,700 2 องค์พี่กดหนึ่งให้ผมด้วยนะครับ ไทเกอร์
สององค์นะ
2 องค์แล้วขอมเท่าไหร่โอ้โหพี่
2,700เป็นเท่าไหร่วะ
5,400
5,400
ไอ้เหี้ยขอมขายกันองค์ละ 8,000 กว่าบาทพี่จะให้ผมขายเท่าไหร่อ่ะพระรุ่นเนี้ยสร้างแค่220องค์แล้วพระลงหนังสือหน้าต้นๆเลยครับ พระสร้างทั้งหมด220องค์เป็นกิ่งฟ้าลั่นปี63ของดีปีลึกเนื้อสำริดพันปีล้วนๆ
เนื้อแดง
เททองหล่อโบราณโดยใช้ โลหะพันปีล้วนๆเป็นเนื้อขอมเก่าโบราณสร้างแค่220องค์ตอนนี้เขาขายกันอยู่องค์ละ
เนื้อของเก่าโบราณโคตร
8,000 กว่าบาท
คิดดูแล้วกันลูกศิษย์ลูกหาเป็นแสนทั่วประเทศ
ลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศแต่สร้างแค่220องค์ โอ้โหผมจะขายเท่าไหร่วันนี้
888
ผมขายในกลุ่มอ่ะ ผมขายในกลุ่ม 7,000 7,500 อยู่แบบเนี้ยแล้วก็ขายได้ตลอด ผมเห็นคนขาย 8,500 ก็มีคนปิด เนี่ยเลขโค้ดหมายเลข17โอ้โห
เลขวันเกิดผมเลยนะเนี่ย17
เลขโค้ด17ไอ้179 เลข179โอ้โหเฮียเราก็จะขายเท่าไหร่วะเนี่ย
อ๋อ ของดีมีน้อย
อันนี้เลข127อันนี้193เลขโค้ดต้องห้ามเกิน220นะเลขโค้ดมันไม่เกิน220อันนี้124เอาเลข2หลักไปไหนหมดวะ แสดงว่าอยู่อีกกล่องหนึ่งอันนี้126ขอมเหรอ 3,500 บาทให้ราคานี้เลย 3,500 บาท นะครับนะถ้าโดนเอาไปพี่ถ้าไม่โดนไว้ก่อนนะครับ 7-8,000 ผมมานั่งขาย 3,500 จริงๆมันต้องหาร2นะราคามันต้อง 4,000 กว่าบาทนะ อันนี้ผมแบ่งให้แล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้วันเกิดแม่ผมนะครับนะ ให้ราคาวันเกิดครับ นะลองเช็คราคาดูก่อนอย่าเพิ่งซื้อก็ได้นะเพราะว่ามันไม่มีคนซื้อหรอกพี่นะมันไม่มีคนซื้อหรอกครับเนื้อขอมอ่ะมันราคามันแรงครับ ข้างนอกขายกันองค์ละ 7-8,000 พี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้
ปิดขอชมพี่พัฒนะ
นะครับ
พี่ส่ง
แต่ถ้าพี่รู้จักกิ่งฟ้าลั่นพี่ต้องรู้จักเนื้อขอมแน่นอนครับ ถ้าพี่ไม่รู้จักเนื้อขอมเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะเนื้อขอมมันเป็นเนื้อที่บนสุดแล้วครับเป็นบนกว่าเนื้อนวะอีกครับ ปิดขอม 3,500 อ่ะ 3,500
ใคร
พี่พัฒนาพงศ์ ต่อไปพี่ สงชาติพี่สงชาติอ่ะผมอ่านถูกอ่านผิดไม่รู้ครับ
สักครู่
3,500 เลข126โอ้พี่เลขโค้ดไม่ได้ดูเลยพี่
รันเอาเลยพี่ไม่ต้องไปซีเรียส
อันนี้124พี่แฮปปี้ไทม์124อย่าไปซีเรียสยังไงมันก็คือเลข1ใน 220นี่เลข129
พี่ได้ราคาถูก
พี่ไทเกอร์126ไม่มีนะพี่มีแต่129หรือ139ไม่รู้อ่ะ179 179ครับพี่
ใคร
ไอไทเกอร์อันนี้เป็นของพี่ โจพินโย นะครับ179
พี่ไทเกอร์มีนี่แล้วนะ
ไหน โจพินโย179ส่วนใครที่ไม่ทันนะครับใครที่ไม่ทันนะพี่ฟังผมก่อนนะใครที่ไม่ทันให้ทักแชทหาผมแล้วแจ้งในแชทว่าปิดขอม1องค์หรือว่า2องค์แล้วแต่พี่เพราะว่าของอ่ะอยู่ข้างล่างอีกประมาณ40องค์อีกประมาณ40องค์ที่ผมไม่ได้หยิบขึ้นมาเพราะผมไม่หยิบขึ้นมาเยอะพระมันเป็นพระราคา ผมจะแบ่งแค่5องค์6องค์แค่นี้แต่ถ้าพี่อยากได้พี่ทักแชทแล้วแจ้งว่าปิดขอม1องค์แล้วก็วงเล็บไว้หน่อยว่ายังไม่ได้หน้าไลฟ์ผมจะได้ไม่งงนะครับนะอ่ะองค์ละ 3,500 ใช่ปะวะ
3,500อันไหน
3,700 ขอมอ่ะ
ของพี่ 3,500นั่นน่ะดิก็ยังงงอยู่
อุ้ยทำไมกูขาย 3,500 วะ ใช่เหรอ
เขาขายกัน 4,500 7,000
ขอบคุณมากครับพี่สันอ่ะคนไหนที่จะเอานะครับและไม่ทันนะครับนะ
อันนี้ใคร
อันนั้นของพี่โจพินโย
โจพิญโยทันโอเค
ทัน เดี๋ยวคนไหนไม่ทันไม่เป็นไรพี่ อ่ะเดี๋ยวผมขายพระราคาหลักพันแล้วนะครับนะพี่ก็คงจะเบื่อขี้หน้าแล้วผมขอไปราคาหลักร้อยหลวงปู่มหาศิลาถ้าใครเจอราคาหลักร้อยถือว่าคุณแม่งโคตรเก่ง
โชคดีมาก
ถือว่ามึงแม่งโคตรเจ๋ง ถ้าไม่เจอโจรนะถือว่าคุณแม่งโคตรเจ๋งหลวงปู่มหาศิลา น้องทักแชทไปแล้วพี่นิคมนั่งเมฆหนึ่งคู่600ฟังผมชัดๆพระรุ่นนี้เก็บได้ให้รีบเก็บผมขายราคานี้วันเดียวพอ ไม่ต้องเชื่อผมพี่ไปลองดูข้างนอก พรณรงค์นั่งเมฆ2องค์600นะ80 90ท่านไม่ต้องเชื่อผมพี่ไปดูข้างนอก พระรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าพระผงพระพุทธเจริญทรัพย์ พระผงพระพุทธเจริญทรัพย์พี่ฟังผมชัดๆปิดของเพิ่มอีกองค์พี่ทักแชทเลยพี่ พระผง พี่ณัฐพรนั่งเมฆหนึ่งคู่ นะพระผงรุ่น พระพุทธเจริญทรัพย์พี่ฟังผมนะพี่ดูนะ พระสร้างทั้งหมด 1,200 องค์ 1,500 องค์ 9,000 องค์ 15,000 องค์ นะ นี่ 3,000 องค์
น้องเมฆหมดแล้วมั้งเนี่ย
นะพี่ฟังผมนะ
อันนี้ของใคร
แล้วพระรุ่นนี้หลวงปู่มหาศิลาท่านปลุกเสกเดี่ยว พระหลวงปู่ศิลาพี่ลองไล่ดูได้ทุกรุ่นเลยครับไม่มีรุ่นไหนที่หลวงปู่ศิลาปลุกเสกเดี่ยวครับปกติหลวงปู่ศิลาจะปลุกเสกเป็นคณะ เป็นหมู่คณะรุ่นนี้ปลุกเสกเดี่ยวในกลุ่มขายกันอยู่องค์ละ400 บาท ไม่ต้องเชื่อใจผมผมขายองค์ละ180 บาท เขาเอาของผมไปทีละ5 ลัง10 ลังจนไปขายในกลุ่มหมดเกลี้ยงองค์ละ400วันนี้ผมขาย180ดวงเศรษฐีเปิดไปยัง ดวงเศรษฐีเปิดไปยังไอ้นกรอแป๊บ ปิดนั่งเมฆแดง2โจพินโย แฮปปี้ไทม์นั่งเมฆ1คู่
อืมโอเค แฮปปี้ไทม์รู้สึกจะจบไปแล้ว
พี่วิเชียรนั่งเมฆขาว1คู่ ทำไมไม่เก็บ2สีวะพี่ สวรรค์นั่งเมฆ2คู่ อ่ะแล้วเนี่ยแล้วเห็นไหมมันก็ขาวหมดก็เหลือแต่แดงแล้ว งงไอสัตว์งง
ไล่มาใหม่ ครับเลยไปเลยไปหมดยัง
แป๊บนึงวันนึงยังไม่หมดยังไม่หมด อ่ะต่อไป อันนี้พี่โจพินโย นั่น
นี่โจวิโยอยู่นี่
นี่
นี่600
แฮปปี้ไทม์
แฮปปี้ไทม์อยู่นี่
อ่ะนั่งเมฆหนึ่งคู่
แล้ว
ณัฐพร
ณัฐพลมาแล้วนี่
โอเค
กระดาษหมด
วิเชียรนั่งเมฆขาวหนึ่งคู่ VICHIAN วิเชียร
โอเค
ดวงเศรษฐีเดี๋ยวเปิดให้รอแป๊บกูให้มึงแค่คนเดียวนะเพื่อน คนอื่นไม่ให้นะ เพราะว่ากูเห็นมึงเป็น เพี้ยนนะ
วิเชียร
สวรรค์นั่งเมฆสองคู่ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วนี่นั่งเมฆแดงของใครอ่ะ
ไม่มี
เอาไม่มีเอา เดี๋ยวของใครไม่ครบเดี๋ยวค่อยว่ากัน ณัฐพล พี่ณัฐพล นั่งเมฆแดงเพิ่มหนึ่งเอาเฮ้ยมึงเขียนนามสกุลหน่อยนะห้อยนามสกุลไว้หน่อย
ได้
สมมุติว่าเนี่ย
บอกใครไม่ทักมาราคานี้ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ถ้าไม่มีพี่ครับปิดแล้วทักหาผมเลยนะทักหาผมเลยส่วนพี่จะโอนพรุ่งนี้โอนมะรืนพี่จะโอนวันไหนมันเป็นเรื่องของพี่แต่ถ้าพี่ไม่ทักมาหาผมผมลงไลฟ์แล้วพรุ่งนี้ผมแพ็คของส่งแล้วไม่มีพี่ทักมาผมจะตัดชื่อพี่ออกจากระบบเลยนะครับนะ แต่ถ้าพี่ทักมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนให้นะเดี๋ยวมะรืนพี่โอนให้นะไม่มีปัญหาไอ้เรื่องเงินไม่มีปัญหา ไอ้ปัญหาคือพี่ต้องทักมาเพราะผมขออนุญาตยกชื่อพี่ณัฐพล อย่างเงี้ย พอผม search เข้าไปไอ้เหี้ยแม่งมีเป็นร้อยณัฐพลผมจะรู้ไหมว่าใครคือณัฐพลที่ปิดพระกับผมผมเลยขี้เกียจตามชื่อนะครับทักมาไว้ก่อน
พี่ณัฐพลเท่ากับ4องค์ใช่ไหมขาวแดงขาวแดงนะ
เฮ้ยพี่นางเมฆไม่ใช่180นะพี่นี่180ตัวนี้นะ นางเมฆ180นี่ผมเอาหัวโขกกำแพงตายก่อนนะ
เหลือของใครเนี่ยคนเดียวแล้ว
ก็นั่นแหละพี่ณัฐพลนั่นแหละเพิ่มแดงหนึ่ง
เป็นห้าดิ เขาปิดมาสองคู่อ่ะ
ณัฐพลทั้งหมดปิดนั่งเมฆมากี่องค์พี่ พี่เคนสวัสดีครับ
ที่ปิด แดงขาวแดงขาวมา
เท่ากับผม4องค์นะครับอ่ะของพี่ก็4องค์อ่ะเท่ากับอ่ะโอเคถูกต้องเดี๋ยวของใครยอดตกหล่นเดี๋ยวผมหยิบให้แล้วกันนั่งเมฆผมเหลืออีก8ลังใจเย็นๆเหลืออีก8ลังฟังดีๆนะครับ
สี่ครับโอเค
แป๊บนึงว่าขอ180ก่อน
กระดาษหมดแล้วเนี่ยมีกระดาษไหม
แป๊บนึงพี่กระดาษหมดนะเนี่ยไปดูดิข้างนอกขายกันองค์ละ400อ่ะผมเอามานั่งขายดักดานอยู่180เพื่ออะไรพี่เพื่อที่ผมอยากให้พี่แม่งเอาไปเก็บเว้ย ไอ้เหี้ยมึงต้องได้เก็บ มึงต้องได้เก็บในราคาที่แบบว่ามันไม่เวอร์จนเกินไปอ่ะ ถ้าพี่ไม่ซื้อกับผม180พี่ก็ไปข้างนอก400 350 300แล้วทุกวันนี้โจรแม่งอย่างเยอะเลยโจรอย่างเหี้ยเลย180 บาทปิดเถอะครับ พระเป็นยังไง พระเป็นยังไงพระเป็นอย่างนี้พี่ พระเป็นอย่างนี้ครับ